ของเล่นประจำตัวน้ำขิง ขวดน้ำ เล่นมาตั้งแต่ตอนตัวเล็กกว่าขวด ตอนนี้ตัวใหญ่กว่าขวดแล้ว <laughs> สนุกไหมลูก สนุกไหม สนุกไหม อ้าวฟันหลุด ฟันหลุดแล้ว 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 เกอร์ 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 มาเกอร์